มะเร็งท่อน้ำดี เป็นมะเร็งที่พบได้บ่อยในประเทศไทย โดยพบมากที่สุดในประชากรภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และเป็นสาเหตุในการเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งอันดับต้นๆของประเทศไทยอีกด้วย ปัจจัยเสี่ยงและสาเหตุของโรคมะเร็งท่อน้ำดี การติดเชื้อพยาธิใบไม้ในตับ ซึ่งเกิดจากการรับประทานอาหารสุกๆดิบๆ โดยเฉพาะปลาน้ำจืดที่มีเกล็ด เช่น ก้อยปลา ปลาดิบ ปลาร้าที่ไม่สุก ภาวะท่อน้ำดีอักเสบตีบแข็งปฐมภูมิ ภาวะนิ่วของท่อน้ำดีภายในตับ ความผิดปกติของท่อทางเดินน้ำดีแต่กำเนิด เช่น โรคท่อน้ำดีโป่งพอง ภาวะอื่นๆ เช่น การติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ บี หรือ ซี ภาวะตับแข็ง เบาหวาน ภาวะอ้วน การสูบบุหรี่ และการดื่มแอลกอฮอล์เป็นต้น อาการของโรคมะเร็งท่อน้ำดี มะเร็งท่อน้ำดีมักจะไม่แสดงอาการในระยะแรก แต่เมื่อโรคลุกลามมากขึ้น จะมีอาการปรากฏให้เห็นดังต่อไปนี้ หนึ่ง ตัวเหลือง ตาเหลือง ปัสสาวะเป็นสีเหลืองเข้ม อุจจาระสีซีดลง คันตามร่างกาย สอง ปวดท้องใต้ชายโครงขวาหรือลิ้นปี่ สาม มีอาการอ่อนเพลียหรือมีไข้ สี่ เบื่ออาหาร น้ำหนักลด วิธีการรักษา ระยะเริ่มต้นส่วนใหญ่จะรักษาด้วยการผ่าตัด ในระยะลุกลามจะทำการรักษาด้วยเคมีบำบัด แต่ถ้าหากผู้ป่วยตัวเหลือง ตาเหลือง อาจพิจารณาใส่ท่อระบายทางเดินน้ำดี สำหรับใครที่ชื่นชอบการรับประทานอาหารสุกๆดิบๆ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ ก็แนะนำให้รับประทานอาหารปรุงสุก อาหารที่ทำสดใหม่จะดีกว่านะครับ เราจะได้ปลอดเชื้อจากเชื้อโรคและอันตรายที่มาพร้อมกับอาหารที่เรากินได้นะครับ เพราะสุขภาพที่ดีเราสร้างได้ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย